ดึงดึงดึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ข่าว GG NEW นะครับ เราจะมาพูดเรื่องข่าวทางภาคใต้นะครับ
เป็น อยู่กับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
ตอนนี้
ผมสองศาสตร์ครับ
และผมนะครับปานเพอร์ซี่ครับ
คุณฟานเพอร์ซี่ครับ
ครับผม
ช่วงนี้ข่าวภาคใต้คุณคิดว่ายังเป็นยังไงบ้างครับ
ข่าวภาคใต้ก็ปกติดีนะครับ
ปกติครับ แล้วที่พวกชาวใต้เผาห้างระเบิดรถตำรวจแล้วก็เอาธงมาเลเซียมาปักนี้ คุณคิดยังไงครับ
ผมไม่คิดว่าเขาทำถูก
ทำถูกใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่สถานการณ์ ภาคใต้ตอนนี้มันใหญ่
มัว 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 มัว
ใช่ไหมครับมันใหญ่มากครับแล้วคุณว่าจะมีวิธีแก้ยังไงครับ
ครับผม ก็ถอดเสื้อผ้าครับก็แก้ไงครับ
ทำไมครับเพื่อครับ แก้ ครับ
ครับผม
เปลี่ยนข่าว
แม่งก็เอามาแบ่งทุกจังหวัดก็ได้
ต่อไป ไปเจอกับข่าว ช่วยชาวบ้านนะครับ
ครับผม
เจ็ดสีช่วยชาวบ้าน
เอาตอนนี้ถ่ายอยู่ด้วยเนี่ย
ว้าวกี่ขาเนี่ยมันแมน
ตึงตึง
ครับ
ช่วยชาวบ้านครับช่วยชาวบ้าน
ช่วงนี้ข่าวช่วยชาวบ้านนะครับข่าวช่วย
พบกับผมสองกษัตริย์ครับ
และผมปานเพอร์ซี่
ว้าว
ต่อครับ
ครับแล้วข่าวช่วยชาวบ้านวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มี คุณนายกปองนัยนะครับได้ลงพื้นที่มาช่วยจังหวัดยโสนะครับ
กรณีนะครับ
เกี่ยวกับความแห้งแล้งนะครับ ได้มาปล่อยฝนเทียมหยอดยาใส่ปุ๋ยเคมี ล่องเรือสองสัตว์ตีกอล์ฟ ประมาณนี้ครับ
มาช่วยชาวบ้านตรงไหนครับ
ก็ช่วยล่องเรือสองสัตว์ตีกอล์ฟเนี่ยครับสร้างสนามกอล์ฟให้ชาวบ้านได้เรื่องเรือมังแรงครับผม
เมนเอ้ยเมน
โอเคครับ
เอาออกไป
ครับผมตอนนี้คุณคิดว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
มีนะครับ
เมนครับ
ครับ
ไปดูตัวปัญหาครับตัวปัญหา
แต่ ที่ อากาศดีเพราะฝนเทียมนะครับ
ขยะจ้า
ครับผม
ต้องขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่สร้างแนวคิดดีๆมาให้พวกเราประชาชนได้นะครับ
จะขยะไหนจ้า
เอาข่าวตลกครับ
ไม่ดึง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 
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในข่าวบันเทิงนะครับ
ครับ
ครับผมครับปานเพอร์ซี่ครับ
ผมสองกษัตริย์ครับ
ครับผมข่าวบันเทิงวันนี้มีอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับเรื่องดาราเกาหลีทั้งสามคนนะครับ คนแรกนะครับวอดนตรีนะครับ
วอนโดนตีนว้า
วอดนตรีคนนี้นะครับ
ว
เขาเป็นคนที่กวนๆนะครับ และข่าววันนี้จะมาเสนอเรื่องนี้นะครับ คุณวอดนตรีนี้ เขาได้ถูกกระแสรุมร้อนมากครับเรื่องไปทำฟอยเนเมนท้องนะครับ
ควายในเม่นท้องนะครับ
ครับครับ
ว้า
แต่เขาไม่ยอมรับความจริงครับเขาไม่ยอมตรวจ
ว
DNA ครับ คุณคิดว่าเขาได้เป็น พ่อของฟอยเนเมนไหมครับ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
โอ้ตอบตรงมากครับ แล้วผมไปสัมภาษณ์พลอยเนเมนมานะครับเขาบอกว่า
เดี๋ยวมึงยาวแล้ว
ดิฉันนะคะฉันได้ถูกมอมยาจากวอนดนตรีค่ะ
วอนโดนตีนว้า
ใช่ค่ะ
ว
เขาทำลายจิตใจฉันมาก
ครับผม
จะไม่มีอะไรจะดีแล้ว
คนที่สองอ่ะ คนที่สอง เอามันออกไป คนที่สอง
ขาดกองครับขาดกองครับขาดกอง
คนที่สอง
คนที่สองนะครับโชว์สะดือครับคนนี้โชว์สะดือครับคนนี้โชว์สะดือครับคนนี้เขาเป็นดังตลกชื่อดังนะครับ เป็นดังตลกที่ทุ่มทุนสร้างมากครับเขาได้ พูดอะไรนะครับ หม่ำโจมกชิดซ้าย ปล่อยไฟชิดขวาโนนชิดหน้า
เข่งชิดขวา อ้าวเข่งอีก เอา
พี่เตียงเรียกพี่นะครับเพราะเขาแก่กว่าครับ
คนที่สาม
ส่วนวันนี้ข่าวเกี่ยวกับคุณ
เฮ้ยคนที่สาม
คนที่สามนะครับ
อ้าวใครครับคนที่สาม
ที่คุณแต่งนะครับจากจินตนาการคุณล้วน
คนที่สามนะครับ อ๋อจีดองวอนครับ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 
จีดอนบอลนะครับโอ้โห
ครับผม
ทั้งสามคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาเป็นใครครับเขาเป็นใครจีดอนบอล
เขาเป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะครับครับผม
อยู่สโมสรครับ
อยู่ สโมสรจำไม่ได้เหมือนกัน
ทีมครับ
จำไม่ได้ครับ
ประเทศครับ
อ๋อประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครอบครัวเขามีกี่คนครับ
4 คนครับ
เขาชอบต้นไม้ประเภทไหนครับ
ฮะ
เขาชอบต้นไม้ประเภทไหนครับ
พ่อดูให้แม่งตอบให้ปุ่งไทยให้ไม่ยายมึงเฉลย
ถ่ายรายการอยู่ไม่ต้อง เข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหม
คนสามคนนี้เขาเป็นพี่น้องต่างขั้วกันนะครับคนหนึ่งชอบโชว์สะดือนะครับคนหนึ่งชอบถูกตีนนะครับ
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ไม่เด้อนี่ไม่เด้อ
ผมเชลเลอร์ลงกฎวิเศษครับ
ไม่เด้อ
เอาออก
ไม่
สวัสดีครับ ผมแอดบัวทองครับ ชื่อเล่นผมชื่อโรนลโดครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วง
ข่าวกีฬา
ข่าวกีฬาครับ จากการที่ ไปสืบค้นข้อมูลของนักกีฬาไทยแล้วเนี่ย ในกีฬา
เอาอะไรที่มันไร้สาระหน่อยดิตลกตลกอ่ะ
ไร้สาระเลยวะ
เออเอาตลกอะไรกีฬา เป่ากบมันทีมไทยได้อะไร
ครับทีมใจทีมใจ
ครับผมจะบอกครับ แข่งกีฬาปิงปองครับอยู่ทีมพาราลิมปิกครับโอ้ยไม่ใช่พาราลิมปิกครับ
เออ
ทีมไทยนักปิงปองครับทีมไทยได้เหรียญทองครับทีมไทยได้เหรียญทอง จะชนะทีมไทยไม่ได้ครับยัง
ข่าว ข่าวที่สองเลยครับ
ข่าวที่สองก็คือข่าวกีฬานะครับทหารลาวจับลามยิงก็เลยเรียกว่ากีฬา เฮ้ยข่าวเลยครับเอาต่อไปครับผมเรียกยิงว่ารถโบแม่งเอ้ย
ต่อไปนี้จะเป็นข่าวโรนัลโดแม่เอ๋ยนะครับ เราจะมาพูดถึงข่าวโรนัลโดแม่เอ๋ยนะครับคือว่า
มึงเหี้ยว่าแซวจะพอยบอกเส้นถูกกูมันย่างกวนกวนบ่ มาดูข่าวเวลาที่สองครับมานี่มาก่อนดีครับดาราดังของเรอัลมาดริดนักเตะชื่อดังโรนัลโดครับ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 
ครับ
มันตกแล้วกูถาม
สวัสดีครับ
โรนลโดครับ
อะไร
อันไหน
ภาษาโปรตุเกสดิ
ว่า someone ดูเบีย
เอาจุ๊บมากูดู โอ้ครับเขาบอกว่า
เขาบอกว่า
เขารักเมืองไทยที่จิตใจครับแล้วเขาก็
เขาชอบกินส้มตำไง
แล้วเขาจะมาอยู่เว้ย ผมเก็บแทนโรนลโดครับเก็บแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาย้ายมาอยู่ทีมอะไรครับ
ไม่ครับ กุยบุรี
ดุยบรี
โอ้เขาบอกอาจุ๊บมากูเลย
กุยบุรีกุยบุรี
คุยบอกเขาจะมาย้ายอยู่กุยบุรีครับ เป็นอะไรมันเป็นลีกดิวิชั่นไหนลีกดิวิชั่นไหน
เยอะหน่อย
ลีกดิวิชั่นไหน
ดิสี่
โพก็โพเลย
ลีกดิ ลีกดิวิชั่น4ครับของ
บิ๊กซี
อะไรครับ ของอะไร
ของอบตไข่เต่า
เอาไปจะคิดโ
ของอบตไข่เต่าเป็นผู้จัดตั้งครับด้วยร่วมเงินสนับสนุนมาจาก AI
เอสซี
ได้ ครับ
และค่ายวันทูทีนะครับ
และนะครับ รู้สึกลูกกันนะเท่าไหร่ รู้สึกได้เท่าไหร่
เงินได้เท่าไหร่นะเงินอ่ะค่าตัว
มึงจะบอกเขาทำไม
ซิส
โอ้เขาบอกว่า เขาเว้ย
347,000
บักกีฬา
ทีมทางด้านกุยบุรีเขาบอกเขา โรนลโดเขาบอกว่า ค่าตัวตกประมาณ
กูเรนดอลไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
1,197 ล้าน1,199 ล้านบาท 1,190 ล้าน
มึงพูดผิด
1,100
มึงพูดผิด มึงพูดผิด
ไอ้คืออะไรคุณวะ
มึงพูดผิด
ซึมซุยบัตตุบัน
300 บาทต่อวันเลยไม่รู้
โอ้ เขาบอกว่า
300 บาทต่อวัน
เงินเดือนเขา300 บาทต่อวันก็ตกเดือนละ 15,000 ไปมาคือ 9,000 ครับ
15,000
ไม่นะโอ้ผมเป็นคนตกคณิตครับ การแล้วสมัยการเรียนของคุณเป็นยังไงครับ
บอกการเรียนโคตรโง่เลยนะแต่
เที่ยมาก ตรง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 เลย
การเรียนเขาตกต่ำลงเรื่อยๆครับอยู่ตรงม.6เขาเก่งมากครับแต่เรียนไปเรื่อยเขาก็ตก
ไม่ใช่
ไป
เฮ้ยมึงฟังก็ได้
สู้สัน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 
โอ้ยน้ำ
โอ้เขาจำตันครับเขาจำตันครับไม่ใช่จำตันครับไม่จำตันครับ
ไม่ใช่เฮีย เก็บขยะอยู่ถนนประชาสัมพันธ์เนี่ยสัตว์ เนี่ยแม่ง ทำยาพ่อเนี่ย
พูดไหนได้
เราจะขอคัดนะครับ
อะไรกา
สวัสดีครับอยู่กับ
สวัสดีครับ
สองสังนะครับ
ครับผมฟานเพอร์ซี่นะครับ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องข่าวภาคสนามกันนะครับ
สนามนะครับนี่ครับสนามสนามสนาม
ครับสนามบอลนะครับ
มัน
คนที่เราจะสัมภาษณ์วันนี้ครับเป็นนักกีฬาทั้งสองคนนะครับ นักกีฬาฟุตบอลกับนักกีฬาเปตองนะครับ
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกีฬาก็ไปแล้วนี่
ภาคสนามครับ
ภาคสนามครับ
สนามเด็กเล่นครับ
ใช่ไหมครับโอเคครับงั้นก็มีแขกรับเชิญสองคนนะครับ
ชื่อกิติมาเจตกูลนะครับ เฮ้ยกิติมาเจตกูลครับ
ขยะไม่จ้าขยะ จ้าขยะ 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 ขยะ ขยะ ไม่เอาไม่
เอาครับรับซื้อขวดแตกครับกิโลละ200เดี๋ยวผมไปซื้อกล้วยแขกก่อนนะครับ
ครับผม
กล้วยแขกกล้วยแขก
ไปแล้วครับ ครับผม
ไป แล้วพวกไอ้เมย์ไปไหน
ครับ ไปเชิญคุยกับกิติมาได้เลยครับ
เดินไปเดินไป
ครับผม
กิมากิมา
ตามจริงมันต้องมีพาหนะเด แต่มันต้องบิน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 ไปเด
ไปอยู่ไหนแม่มาถ่ายที่เขา
อ๋อ GG NEW ครับไม่ต้องตกใจ GG NEW
ไปเขาคืออะไรเนี่ย
ข้าว
เกี่ยวกับ
ความทุกข์ยากในการเรียน
โอเคครับ เอาอย่าง ออฟไซด์สวัสดีครับผมสองศักดิ์นะครับ
ครับแล้วผมฟานเบอร์ซี่นะครับ อ้าวอย่าเพิ่งไปดิครับ
ไปหันมาก่อนก็จะมาถามคุณกิติบันนะครับว่าการเรียนของเด็กสมัยนี้คุณคิดยังไงบ้าง
แย่มากค่ะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะคะไม่อยากคุยเรื่องชู้สาวค่ะ
เฉพาะคุณ
เอ้ย เรื่องไร้สาระมากค่ะในวันๆค่ะตั้งใจเรียนหนังสือก็ไม่อ่านนะคะเวลาสอบก็ตกค่ะ
ใครครับ
มึงนั่นแหละ แหละ แหละไม่เหมือนกูนะคะไม่เหมือนกูนะคะโอ้ไม่เหมือน
อะไรมึงใส่ด่า
กูแบบว่าเอาไปเอาไป
นี่นะคะคนนี้เขาใส่ด่าเขาใส่เกงสีน้ำเงินนะคะเขาไม่อายคนเลยนะคะเขาใส่ด่าให้คน
เดี๋ยวนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
เกี่ยวอะไรกับการเรียนครับ
มันเป็นหนึ่งมันเป็นการเรียนหนึ่งมันไม่ได้นะคะ
ไอ้คุณ
ไม่อ่านหนังสือเขามีแต่ลอกการบ้านเพื่อนนะคะทำอะไรก็ไม่เป็นทุกอย่างอ่านหนังสือไม่ออกเลยค่ะ
ไอ้คุณคิดว่าเทอมนี้คุณจะได้เกรดเท่าไหร่ครับ
ที่สามขึ้นอยู่
ครูมันผมครับนะครับ
10 ล้านเจ๊นี่ห้ามึง
เอาไปไปคนต่อไป
ครับผมมากันที่คนต่อ
วานใครก่อภัยมาให้เดือดร้อน เราจะตามรบรอนค้อนความชั่วร้าย